สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาเจอคลิปหมอซีในวันนี้นะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆกัน เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วันนี้คืออะไรนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงทั้งหมดอาจจะตรงบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลย ก็เป็นไปได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็เลือกรับในพลังงานที่ดีพลังงานที่เป็นบวกไปนะคะ ถ้าฟังแล้วอึดอัดฟังแล้วไม่เข้าใจก็เลื่อนผ่านได้เลย แสดงว่าไม่ใช่คลิปของเรา ขอขอบพระคุณการสนับสนุนช่องทุกๆช่องทางเลยทั้งการรับชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Super Thanks การสมัครสมาชิกและทุกยอดที่โอนเข้าบัญชีของหมอซีเป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ท่านใดที่สนใจจะลงทะเบียนเรียนคอร์สเรียนอ่านไพ่รุ่นที่ 19 เดือนพฤศจิกายนนะคะ 6 วันออนไลน์ 17-21 น.ก็แอดไลน์แอดด้านล่างหมอซีแปะไว้ให้ปักหมุดไว้ให้นะคะในคอมเมนต์ คลิกเข้าไปจะมีรายละเอียดแจ้งให้ทราบหรือว่าสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวหมอซีขอดูพลังงานของคุณกันก่อนในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอเชื่อมต่อพลังงานเบื้องบน พลังงานละเอียด พลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานครูครูบาอาจารย์ หากมีสิ่งใดจะต้องได้รับได้รู้ มีสิ่งใดที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง ขอให้เปิดออกมาผ่านทางหน้าไพ่ของหมอซีและหากก้าวล่วงประการใด ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พ่อแก่ แก้ตรงจุด ใบแรกนะคะ แก้ตรงจุดขึ้นมา พลังงานของคุณ สมาธิ ชโลมใจ รวดเร็ว คนดีผีคุ้ม จริงๆก็อาจจะเจออะไรอยู่เนาะ ถ้าหมอซีดูนะ แต่เหมือนคุณรู้วิธีการแก้ปัญหา คุณแก้ได้ตรงจุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่มีสิ่งใดทำคุณได้นะ มีพลังงานคนดีผีคุ้ม ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ตรงไหน ไปอยู่ที่ใด ออร่าของคุณอ่ะ ดวงจิตดวงวิญญาณเวลาเขาอยู่ใกล้คุณนะคะ หมอซีรู้สึกว่าเขาได้รับกระแสบุญไปจากคุณด้วย พลังงานของคุณเป็นพลังงานของความชุ่มเย็น พลังงานของแสงสว่าง เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ ดวงจิตดวงวิญญาณเขาจะสัมผัสเขาจะได้รับ เหมือนจะได้รับแสงสว่างจากคุณไปด้วย ได้รับกุศลคุณงามความดีจากคุณไปด้วย เป็นที่รัก ของทุกดวงจิตดวงวิญญาณพลังงานของคุณในวันเนี้ยซึ่งหมอซีรู้สึกว่าเหมือนคุณเจออะไรอยู่หรือเปล่า มันเลยมีแก้ตรงจุด ขึ้นมา มันมีพ่อแก่อะ มันมีเรื่องของวิชาอาคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เลขอาถรรพ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ วันพระวันโกนอะไรประมาณเนี้ยวันนี้วันโกนหรือเปล่า <laughs> เนี่ยมีห้ามเข้าใกล้เข้ามาด้วยนะคะ มีเรื่องของวิชาอาคมอะ ถ้าคุณไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ มันไม่กระทบคุณ คือหนึ่งอะโดยที่ตัวของคุณเองถูกไหมคะคุณรู้วิธีแก้ คุณรู้วิธีการที่จะก้าวข้ามก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ เห็นไหมคะมันมีแก้ตรงจุดแล้วก็มีสมาธิขึ้นมาชโลมใจ เมื่อไหร่ที่จิตเรามันเป็นปัจจุบันขณะ มันจะเข้าสู่กระแสของความชุ่มเย็นมันจะเข้าสู่กระแสของความสว่างไสว สิ่งเหล่านี้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นวิชาอาคมพลังงานมืดดำต่างๆนานาที่เราไปพบเจอเนี่ย มันจะคลายมันจะสลายหายไปมันจะไม่กระทบคุณคุณรู้วิธีการจัดการ เห็นไหมคะพอมันกระทบปุ๊บอะ พอคุณรู้วิธีการจัดการกับสิ่งเหล่านี้ไม่ว่ามันจะมืดมากแค่ไหนก็ตามแต่มันคลายไปอย่างรวดเร็ว เหมือนพลังงานของคุณตอนนี้มันเป็นความชุ่มเย็นมันเหมือนเป็นน้ำอะพอไฟเข้ามาปุ๊บมันก็ดับไฟเข้ามาปุ๊บมันก็ดับ อันนี้คือตัวตนของคุณแต่ว่ารอบๆตัวคุณน่ะคุณไปอยู่ที่ใดก็ตามแต่เห็นไหมคะ คุณเป็นที่รักของทุกดวงจิตดวงวิญญาณ เพราะฉะนั้นคุณไม่เป็นอะไรแน่นอนนะคะแต่ว่าถามว่ามันมีไหมเห็นไหมมันก็ขึ้นมามีเรื่องของ วิชาอาคม พลังงานมืดดำบางอย่างเข้ามานะคะแต่ตอนนี้ตัวคุณเองเป็นเกราะป้องกันให้ตัวเอง แต่ถามว่าคุณมีครูบาอาจารย์ไหมมีนะคะแต่ตัวคุณเองก็เป็นเกราะป้องกันให้ตัวเอง ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ตัวเราจะต้องเป็นเกราะป้องกันให้ตัวเองก่อนไม่ใช่เราไปหวังพึ่งแต่ครูบาอาจารย์ วันนี้คุณหมอซีมองว่าคุณผ่านบทตรงนี้แล้ว เพราะพอคุณผ่านบทคุณสามารถพลังงานของคุณสามารถเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้ นั่นแหละพอคุณน้อมนำพลังงานของครูบาอาจารย์ ช่วยในการปกป้องนะคะมันยิ่งหนุนมันยิ่งเสริมกัน แต่ถ้าเกิดว่าพลังงานของคุณมันยังรั่วเกราะป้องกันของคุณมันยังรั่วค่ะถึงคุณจะไปน้อมพลังงานของครูบาอาจารย์มาไว้กับคุณน่ะ มันก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควร น่าจะเข้าใจที่หมอซีพูดนะคะแต่พลังงานของคุณตอนนี้มันแข็งแกร่ง มันไม่รั่วพลังงานของคุณอะออร่าของคุณมันไม่รั่วเกราะของคุณแข็งแกร่ง จิตของคุณมันเป็นปัจจุบันขณะ มันเป็นความชุ่มเย็นมันเป็นแสงสว่างที่ห่อหุ้มคุณไว้อยู่เพราะนั้นอะไรก็เข้ามากระทบไม่ได้เข้ามาปุ๊บมันก็คลาย เข้ามาปุ๊บมันก็ดับมันก็คลายไป อย่างรวดเร็วด้วยนะคะมีไพ่รวดเร็วขึ้นมา แต่ถามว่ามันมีไหมมี แล้วก็ ความพยายามเป็นผลเห็นไหมคะคือสิ่งเหล่านี้พลังงานเหล่านี้หมอซีรู้สึกว่าเป็นตัวที่กระทบทำให้คน ไม่ไปเท่าที่ควรแต่มันก็เป็นชะตาชีวิตมันเป็นสิ่งที่เหมือน สิ่งที่คุณเจออ่ะมันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้คุณ ได้เกลาตัวเองหรือเคลียร์พื้นที่ในการรับของคุณ แต่มันก็ยังอยู่ในจุดที่มันฝืด เห็นไหมคะ แต่ว่าหลังจากนี้หมอซีรู้สึกว่าคุณเหมือนไปพยายามที่จะเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างความพยายามของคุณเป็นผล หลังจากนี้มันจะเข้าสู่การกวักเงินกวักทองแล้วนะคะทำมาค้าขึ้นมันจะเป็นช่วงเวลาของการปล่อย เพราะสิ่งเหล่านี้มันเข้ามากระทบคุณไม่ได้พยายามที่จะครอบที่จะคลุมคุณพยายามที่จะดึงพยายามที่จะเตะขาคุณขัดแข้งขัดขาคุณ แต่ทำไม่ได้คุณรู้วิธีการจัดการคุณรู้วิธีการรับมือกับสิ่งเหล่านี้และหลังจากนี้แหละเป็นช่วงเวลาของการกอบโกยของคุณแล้วหลุดแล้วนะคะอะไรก็ฉุดคุณไม่ได้เห็นไหมสิ่งเหล่านี้พยายามที่จะฉุดคุณสุดขีดเลยไม่รู้ว่าพลังงานอะไรนะคะแต่ฉุดคุณไม่ได้แล้วนะคะ คุณเข้าสู่จุดของการกวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์เรียกเงิน เข้าสู่จุดของการเรียกลูกค้าแล้วว่าใครทำมาค้าขายใครทำธุรกิจการค้าก็จะปังไม่หยุดแน่นอนหลังจากนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ใช่การไปตอบโต้ไปอาฆาตพยาบาทไปเอาคืนหรือไป พิสูจน์ให้เขาเห็นไม่ใช่ค่ะเราแค่เป็นเรา เราแค่โฟกัสในสิ่งที่เราทำอยู่ทำให้มันประสบความสำเร็จก้าวหน้าต่อไปนั่นแหละคือจุดที่เราจะชนะซึ่งวันนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างนี้เลย ตอนนี้เขาแบบห่างจากคุณไปแบบ คนละแบบหลายชั้นน่ะ เพราะคุณไม่ได้ส่งพลังงานไปโฟกัสที่ใครคุณไม่ได้ส่ง คุณไม่ได้เขาเรียกว่านั่นแหละท่อพลังงานของคุณมันเต็มเพราะคุณไม่ได้ส่งจิตหรือส่งพลังงานของคุณออกไปโฟกัสที่สิ่งใดเลยคุณโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง คุณโฟกัสที่ความก้าวหน้าของตัวเอง นะคะเพราะนั้นพลังงานเหล่านี้ จะตามคุณทันได้ยังไงอะเพราะพลังงานทั้งหมดของเขาหมอซีมองว่าเขาโฟกัสมาที่คุณ โฟกัสมาที่คุณทั้งหมด โอเค ทีนี้มาดูพลังงานตัวตนของคุณ เขาเรียกว่ายิ่งเขาทำอะไรกับคุณ เขาส่งอะไรมาที่คุณ เขาขัดขวางคุณน่ะ มันยิ่งทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น มันยิ่งทำให้คุณสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น เขายิ่งกดคุณมากเท่าไหร่ คุณยิ่งพังงาดขึ้นไปมากเท่านั้น พลังงานของคุณเป็นอย่างนี้เลยนะวันนี้ แปดไม้เท้าเห็นไหมคะ เป็นช่วงเวลาของการพุ่งทะยานแบบสุดขีดเลยนะ เป็นช่วงเวลาของการขยายตัวของคุณเลยนะคะ ในตอนนี้นะ ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้มันหยุดนิ่ง หลังจากนี้มันจะพุ่งทะยานแบบสุดขีด ทุกทิศทาง เด่นมากในเรื่องของการงาน การค้าขาย การทำธุรกิจต่างๆ สิ่งใดที่คุณลงมือทำอยู่ในตอนนี้นั่นแหละ มันจะไม่ได้ขยายตัวแบบปกติ มันจะขยายตัวแบบคูณ8อะ <laughs> ประมาณ แล้วไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ ไปแบบที่คุณก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะไปได้ขนาดนี้เลยหรอ จังหวะของคุณมาถึงแล้วนะคะ หลายๆอย่างอะ เรื่องงานแต่ว่ามันจะเข้ามาทุกทิศทาง เขาเรียกว่างานเข้าก็ได้นะ งานเข้าแบบ รัวรัวรัวเลย เอาไม่ทันอะไรประมาณเนี้ย เตรียมความพร้อมอะไรไว้ละกันหลังจากนี้นะคะ ชะตาชีวิตของคุณเป็นขาขึ้นแล้วเห็นไหม เงินก็มานะ ไม่ใช่มาแค่งานนะ แล้วคุณกำลังจะพองานของคุณปังอ่ะ การเงินของคุณก็จะไปนั่งอยู่ในจุดเนี้ย ราชาถือเหรียญ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า The Moon ตอนนี้คุณมีการเริ่มต้นทำอะไรหรือเปล่า หนึ่งไม้เท้าอะ ถ้าคุณคิดจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณลงมือทำได้เลยนะ เส้นทางเนี้ยที่คุณจะทำงานใหม่ของคุณเนี่ย เป็นงานที่จะทำทรัพย์ให้คุณเลย มหาศาลเลยนะ ถ้าใครที่ยังกังวลอยู่ไม่กล้าที่จะทำ ลงมือทำได้เลยนะ The Moon อะ บางคนอาจจะรู้สึกกลัวกังวลไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ มันจะใช่หรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย ตัดสินใจได้เลยนะคะ หมอซีรู้สึกว่า งานใหม่ของคุณนี่แหละ สิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นน่ะ มันเป็นเส้นทางไปสู่ ความปังแบบสุดขีด การประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินเลยนะคะ มันเป็นการขยายตัวทางการเงินทางธุรกิจการค้าของคุณน่ะ มันเชื่อมโยงกัน ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรนะคะ ทำไมพลังงานของคุณอะเป็นอิสระจังเลยอะแล้วก็เหมือนได้รับชัยชนะเหมือนประสบความสำเร็จเลยนะคะมี The Fool ขึ้นมา7ถ้วย หมอซีว่าหลังจากนี้คุณรอรับได้เลยนะ ในอีก7วันนี้แหละในอีก7วันเนี้ยงานคุณจะปังไม่หยุดแน่นอนเลย เข้ามาแบบรัวๆจนคุณไม่ทันตั้งตัวไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะแบบขนาดนี้เลยเหรอ อาจจะมีใครบางคน เข้ามาเสนองานอะไรบางอย่างให้คุณก็ได้อาจจะไม่ใช่บางคนอาจจะหลายคน คุณจะต้องเลือกให้ดีนะคะมันมี7ถ้วยขึ้นมา อาจจะมีตัวเลือกอะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณจะต้องเลือก จะต้องตัดสินใจ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ มันจะต้องเครียดเนาะ เพราะฉะนั้นเส้นทางที่คุณจะเลือกจะตัดสินใจอ่ะขอให้มันคงไว้ซึ่งอิสรภาพนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นการตีกรอบให้กับคุณอะ ถึงแม้ว่าทรัพย์มันจะเยอะก็ตามแต่ให้คุณพิจารณาให้ดี เพราะว่าหมอซีรู้สึกว่าหลังจากนี้ชีวิตของคุณอะ เริ่มตั้งแต่7วันนี้แหละ เขาเรียกว่าจะเป็นคนที่ผู้คนให้ความสนใจผู้คนต้องการเกี่ยวกับงานนะคะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับ ตัวตนของคุณอะ คุณเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จและยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วย6ไม้เท้าเหมือนเป็นคนมีชื่อเสียงเลยนะคะ เป็นคนที่คนในสิ่งที่คุณทำอ่ะคนจะให้การยอมรับ คนเครดิตดีจะเรียกว่าเครดิตดีก็ได้เพราะนั้นพอคนเริ่มให้การยอมรับคุณเขาเรียกว่า เวลาของคุณมาถึงแล้ว คนจะมีชื่อเสียงอะประมาณนี้อะไรก็ฉุดไม่อยู่ในสิ่งที่คุณทำนะเกี่ยวกับงานนะคะงานที่คุณทำอะ เพราะฉะนั้นพอคุณเริ่มแบบมันเป็นเวลาของคุณแล้วอะพอคุณชะตาคุณมันเริ่มพุ่งขึ้นนะคะ มันเหมือนเป็นโครงข่ายอะ ที่เขาก็จะพูดพูดพูดกันไปหรือมันดึงดูดผู้คนเข้ามาอยากจะร่วมงานกับคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นให้เลือกให้ดีนะคะให้เลือกให้ดีว่า คนที่เข้ามาเนี่ย เป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่คุณจะตัดสินใจทำขอให้ยังคงไว้ซึ่ง ความเป็นอิสรภาพ ให้อิสระกับตัวเองนะคะ แล้วก็ถามหัวใจของตัวเองด้วย ไม่ว่าเส้นทางนั้นนะทรัพย์มันจะเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ให้ถามหัวใจของตัวเองด้วยว่าหัวใจคุณเรียกร้องหรือเปล่านะคะทีนี้มาดูกันว่าใน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน7วันนี้คืออะไรนะคะ สามเหรียญ เห็นไหมคะ มันเด่นมากๆเลยกับคนน่ะ ที่หมอสีบอกว่ามันเหมือนกับคุณจะเป็นที่สนใจ คนจะอยากเข้ามาร่วมงานกับคุณ ผู้คนจะสนใจในตัวของคุณนะคะ เกี่ยวกับงานนะ หรือเกี่ยวกับตัวตนของคุณนั่นแหละ หมอสีมองว่าใน7วันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะมันมีสามเหรียญเข้ามา มันเกี่ยวกับหุ้นส่วน เกี่ยวกับการร่วมลงทุนบางสิ่งบางอย่าง การดีลงาน การพูดคุยเซ็นสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือมีการร่วมกันทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันจะต่อยอด มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างบางอย่าง ก็อยู่ที่ว่าคุณทำอะไร อาจจะเป็นงานใหม่ก็ได้ที่คุณลังเลอยู่อะ หรือคุณได้ตัดสินใจลงมือไปแล้วก็ได้นะ สิ่งนี้ หมอซีมองว่าคุณมีแนวโน้มว่าคุณจะเจอกลุ่มเจอทีมที่ใช่ เจอ partner เจอหุ้นส่วนที่เป็นคนของคุณจริงๆ ที่จะมาหนุนนำกันใน7วันนี้ มีแนวโน้มนะคะ ฟังสายสัญญาณให้ดีนะ 7ดาบ คุณเหมือนไปผ่านบทเรียนนะ ก่อนหน้านี้คุณไปเจอความสัมพันธ์เกี่ยวกับกลุ่มเกี่ยวกับทีม ที่ไปเจอคนทรยศหักหลังไหม คนที่เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์หรือเปล่า มันเหมือนคุณจะได้เข้าใจบางอย่างอย่างกระจ่างแจ้ง ได้ตระหนักรู้รู้แจ้งกับบทเรียนเนี้ยอย่างเข้าใจหมอซีรู้สึกว่า ใน7วันนี้มันจะมีบางอย่างที่มันจะถูกเปิดเผยออก เกี่ยวกับถ้าคุณไปเจอคนที่ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ ใส่ร้ายป้ายสีคุณ ให้ร้ายคุณ หรือ discredit คุณ ทำไม่ดีกับคุณนั่นแหละ ที่เคยเป็นกลุ่มเป็นทีมกับคุณ เหมือนคุณจะได้รู้ความจริงบางอย่าง ความจริงบางอย่างจะถูกเปิดเผยออกใน7วันนี้ คุณจะได้เข้าใจอย่างกระจ่างแจ้ง พอคุณได้เข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งแล้วคุณจะเจอคนของคุณ แล้วมันจะมีการออกเดินทางต่อ มันเหมือนกับว่ามันจะมีบางอย่างเปิดเผยออกมาก่อน ใน7วันนี้มันจะมี ความจริงบางอย่างเปิดเผยให้คุณได้รู้ คำตอบบางอย่าง เกี่ยวกับกลุ่มเกี่ยวกับทีมเกี่ยวกับคนที่คุณเคยร่วมกลุ่มลงทุนด้วยหรือร่วมทำกิจกรรมอะไรบางอย่างหรือกลุ่มหรือเพื่อนหรือมิตรภาพอะไรของคุณนะคะ ที่เคยมีประเด็นกันน่ะหรือคนคนนี้คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณนะคะเนี่ยมันจะถูกเปิดเผยออกแล้วพอมันถูกเปิดเผยออกอ่ะคุณจะก้าวเข้าสู่ step ของการขับเคลื่อนอีกครั้งหนึ่ง คุณจะเจอกลุ่มเจอทีมที่ใช่ของคุณจริงๆ เห็นไหมคะมันมี The Sun ขึ้นมานะมอซีรู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมพลังงานของคุณเหมือนคุณยังไม่รู้ทั้งหมดเกี่ยวกับเจ็ดดาบ คุณยังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของใครบางคน หรือยังไม่รู้อะไรบางอย่างที่มันกระจ่างแจ้งชัดเจนนะคะ ใน7วันนี้คุณจะได้คำตอบมันเหมือนคุณจะได้ระเบิดออกมาแบบ กระจ่างแจ้งทั้งหมด จริงๆด้วย Hermit แล้วก็ The Sun ขึ้นมา เห็นไหม Devil เจ้ากรรมนายเวรของคุณอะตัวมืดของคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยตัดออกไปจากชีวิตแล้วก็ได้นะคะ คุณจะรู้ความจริง หลังจากที่คุณวางมันลงแล้วแต่คุณจะได้รู้เพราะว่าวาระเวลามันมาถึงแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรกับคุณบ้างนะคะเจ็ดดาบคนคนนี้ มันจะกระจ่างแจ้งทั้งหมดเขาเรียกว่าเหมือนมันจะจบบท คนคนนี้เป็นคนที่ ถ้ามันมีไพ่ The Emperor เข้ามาเนาะ เป็นคนหลงตัวเองก็ได้เป็นคนที่อีโก้แบบ สูงมาก The Emperor เป็นคนที่ต้องการอำนาจอะเป็นคนที่ต้องการการยอมรับ พลังงานของคนคนนี้ เป็นคนที่ ต้องการเป็นที่หนึ่ง ฉันคือที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สามเหรียญอะเพราะนั้นมันเลยมาซีมองว่ามันก็เลยมีประเด็นกับคนหรือเปล่า เก้าถ้วยเก้าถ้วยก็คือเป็นเพศที่สามก็ได้นะคะคนคนนี้นะ อันนี้แหละที่จะเปิดออกทั้งหมดเป็นความจริงที่จะถูกเปิดทั้งหมดโดยที่คุณแบบไม่ต้องไปค้นหาคำตอบแต่เวลามันมาถึงแล้ว นะคะ คุณจะได้คำตอบคุณจะได้เข้าใจ มันจะจบบทเรียนนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนว่าเอาอะไรแบบ ความมืดมิด ความมืดดำ ความคลุมเครืออะไรต่างๆ ที่มันยังคงเหลืออยู่อะ พอคุณได้คำตอบ พอคุณได้เห็นความเป็นจริง ความเป็นจริงตรงนี้มันถูกเปิดเผยออก มันคุณเอายกอะไรบางอย่างออกทั้งหมดนะคะ ถ้าแหละชีวิตคุณเหมือนมันจะเป็นจุดที่มันจบ แล้วคุณจะก้าวสู่สิ่งใหม่จริงๆ ก้าวเข้าสู่ชีวิตที่มันรุ่งโรจน์ของคุณจริงๆ แต่ตอนนี้มันเหมือนมันยังไม่หมด เพราะว่า คุณอาจหมอซีก็ไม่รู้ว่ามันยังเหลืออะไรนะคะ แต่คุณยังไม่ได้รู้ทั้งหมด และคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากรู้ไม่ได้อะไรแล้ว แต่ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดออก สิ่งที่จะเกิดขึ้น ความลับที่ซ่อนไว้จะถูกเปิดเผย ของแท้ก็คือของแท้นะคะ ถึงจะเปิดเผยยังไงมันก็ยังเป็นของแท้ แต่ถ้าของปลอมมันเป็นภาพลวงตา มันเป็นสิ่งที่สร้างภาพขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่กุขึ้นมาสร้างขึ้นมาถูกไหม ถ้าเขาไปดิสเครดิตคุณไป ว่าร้ายคุณลับหลังหรือไปทำอะไรลับหลังคุณโดยที่พยายามที่จะทำให้คุณเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วของปลอมมันก็คือของปลอม ไม่ว่ามันจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ตามแต่ สุดท้ายของปลอมมันก็ไม่สามารถที่จะ คงอยู่ได้ แต่ถ้าของแท้ยังไงมันก็เป็นของแท้วันยังค่ำ นะคะ เห็นไหมคะชะตาชีวิตมันเปลี่ยนแล้วนะคะ มันไม่สามารถที่จะแบบเจออะไรที่มันซ้ำๆซ้ำๆเดิมๆ เพราะพลังงานของคุณบางทีคุณมีการยกระดับสูงขึ้นสูงขึ้น นะ เพราะนั้นทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนแปลงไป จะต้องหมุนต่อไป ในการหมุนแต่ละครั้ง ใครที่ไม่ใช่ คลื่นที่มันไม่ได้ตรงกัน ก็ต้องหมุนออกไป มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นธรรมชาติ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ การงานของคุณปังปุริเย่มากๆเลย ไม่ต้องกังวลสิ่งใดอย่างที่บอกอะล่ะ ถ้าคุณคือของแท้ของจริง อะไรที่มันเป็นของปลอมมันก็จะหลุดลอกออกไป แม้แต่พลังงานเนี้ยที่มันโชว์ขึ้นมานะคะ หมอซีมองว่าคุณจะ เขาเรียกว่า 7 วันนี้มันเป็นจุดของการแยกจริงๆ แยกสิ่งนั้นอะโดยการเปิดเผยตัวตน เปิดเผยสิ่งที่เขาทำ เปิดเผยความเป็นจริงที่แท้จริงให้คนได้รู้ว่าอะไรมันคืออะไร และมันจะเป็นจุดสิ้นสุดจริงๆ เพราะคุณจะต้องไปสู่จุดที่คุณจะต้องเจอกลุ่มเจอทีมของคุณแล้ว 3 ถ้วย แล้วงานของคุณมันก็ต้องพุ่งทะยาน มันจะต้องไปสุดแล้ว เพราะนั้นคนเหล่านี้ คนคนนี้ที่ทำอะไรลับหลังคุณก็จะต้องถูกเปิดทั้งหมด ถูกเปิดโปงค่ะ บางทีรู้สึกว่ามันคือการถูกเปิดโปง เขาน่าจะทำอะไรคุณไว้เยอะลับหลัง ปั่นอะ <laughs> ประมาณเนี้ย นะคะ โดยที่คุณไม่รู้ แต่มันก็เป็นบทเรียนของคุณ ซึ่งผมคิดว่าคุณผ่านบทแล้ว คุณผ่านบทเรียน คุณได้เรียนรู้อะไรกับสิ่งเหล่านี้ มาจนแบบจบบทเรียนและสำเร็จการศึกษา เพราะมี6ไม้เท้าขึ้นมา แล้วตัวคุณเองในระหว่างที่คุณผ่านมา มันพิสูจน์ให้เห็นว่า คุณคือของแท้ของจริง สิ่งที่คุณเป็นผลลัพธ์ที่มันปรากฏออกมาให้เห็น และสิ่งที่มันยังเป็นอยู่ในตอนนี้ มันคือตัวพิสูจน์ตัวตนของคุณว่าคุณเป็นใคร นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ พลังงานของคนวันนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นใน7วัน คือการเปิดโปง มันเป็นการเปิดโปง คนหรือกลุ่มคนที่ทำอะไรลับหลังคุณอ่ะ เพราะว่ามันเป็นการเปิดโปงเพื่อที่คุณจะ ไปอีกสเต็ปที่มันแบบชีวิตเข้าสู่ความรุ่งโรจน์และพุ่งทะยานแบบสุดขีด ไปเจอกลุ่มเจอทีมของคุณ ไปเจอคนของคุณจริงๆ คนที่หนุนนำกัน นะคะ เขาเรียกว่าตัดเวรตัดกรรมกันใน7วันนี้นะคะ แบบตัดจริงๆอะ <laughs> น่าจะประมาณนี้ โอเค วันนี้วอซีก็ไปแล้วนะคะ เจอกันในแรนดอมถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ